Project 2B Hopscotch นะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมที่1นะครับเดี๋ยวพี่ไทเกอร์อยากจะให้น้องๆนะครับไปฟัง chant กันเลยนะครับโดยที่ chant นี้มีชื่อว่า Let's count by 10 โอเคนะครับพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ โอเคฟัง chant เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องๆนับได้หรือยังเอ่ยโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไทเกอร์พาไปดูกิจกรรมที่2แล้วกันครับคือ sing นะครับร้องเพลงโดยที่เพลงมีชื่อว่า Up and Down a Hopscotch นะครับโอเคพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยดีกว่านะครับ ต่อกันที่กิจกรรมที่3นะครับกิจกรรมมีชื่อว่า make and play hopscotch นะครับโดยที่คำสั่งมีดังนี้ A make hopscotch square นะครับเขาบอกว่าอยากให้น้องๆวาดรูปนะครับโดยที่ hopscotch จะเป็นแบบนี้นะครับน้องๆคงเคยเล่นหมากเก็บเนาะก็จะมีทั้ง สี่เหลี่ยม ที่เป็นรูปเดี่ยวและสี่เหลี่ยมคู่นะครับซึ่งสี่เหลี่ยมรูปเดี่ยวๆแบบนี้เขาเรียกว่า a single square นะครับและก็ถ้าเกิดตรงไหนที่เป็นสี่เหลี่ยมคู่นะครับเราเรียกว่า double squares นะครับ จากนั้นนะครับ เขาบอกว่า write numbers by 10 to 100 on the squares นะครับอยากจะให้น้องๆนะครับว่า อยากจะให้น้องๆนะครับเขียนตัวเลขนะครับไล่ตั้งแต่ 10 จนถึง 100 นะครับโดยที่ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะครับโอเคอย่างเช่น 10 20 30 40 50 จนถึง 100 นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นน้องๆก็ลองนับดูนะครับ อันนี้คือ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 and 100 โอเคนะครับ น้องๆสามารถ <coughs> โอเคนะครับ ตอนนี้น้องๆก็สามารถจะสร้าง hopscotch ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราสามารถสร้าง hopscotch ได้แล้ว เรามาเล่น hopscotch กันเลยนะครับ โดยที่กติกานะครับ พี่ไทเกอร์อยากจะให้น้องๆอ่านเกี่ยวกับพี่ไทเกอร์อยากจะให้น้องๆอ่านกติกาข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปเล่น hopscotch กันเลย